ทีเด็ดตาเเดง วิเคราะห์ฟุตบอลวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ใครเข้ามาก็ฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วย ถามหาทีเด็ดตุงเดียวก็ดูในช่องใน playlist นะ โอเคนะ ก็เข้ามาฝากกดไลค์นะครับ ไม่เหมือนก็สวน แล้วก็สนใจสนุกตื่นเต้น แอดไลน์ขวามือ แอท แปดแปดเก้า ไอ เอส ก็ไปหมั่นกันเยอะๆสำหรับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับ โอเคมา มันก็มีประมาณนึงแหละ แต่ว่าเราก็เอาทีมที่น่าสนใจน่าลุ้นเชียร์มาวิเคราะห์ให้ฟัง โอเคไหมเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ก็จะเป็นลาลิก้านะครับเบียริวเจอกับกานาดาโดยเบียริวเนี่ยทุกคนน่าจะพอทราบแล้วมั้งแชมป์ยูโรปาลีกล่าสุด แล้วก็ชนะกานาดาล่าสุดนะครับ สามศูนย์ แล้วก็เบียริวเนี่ยเอาจริงก็เป็นทีมที่เวลาเล่นในบ้านก็ลุ้นชนะกานาดาได้นะครับ ถ้าดูตามสถิตินะ หากแบบไม่ผิดฟอร์ม เออนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เออแล้วก็เบียริวเนี่ยโอเคอาจจะกระชับมิตรห่วยมากนะครับ รวมถึงอ่ายูฟ่า เอสซีล่าสุดก็แพ้เชลซีนะครับอ่าแล้วก็กานาดาเนี่ยเป็นทีมที่นอกบ้านฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เรื่องนะ คือเกมนี้คือยังไงครับเนี่ย ต่อลูกหนึ่งออกไปทางยิงหนึ่งเสียครึ่ง เอาถ้าไม่เหมือนก็ไม่ต้องตามอ่ะคนดู แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยมียิงหนึ่งได้ครึ่งผมก็เลือกเชียร์แบบนั้นเนี่ยแต่ถ้าหากว่ามีลูกหนึ่งก็โอเคเชียร์ได้ แต่ถ้า หนึ่งจุดสองห้า ก็ระวังโดนหาแล้วกัน แต่ผมว่ามีโอกาสจะยิงขาดได้นะ บีริวนะครับทีมแรก เออสวัสดีครับผม ฝากไลค์ฝาก subscribe ด้วยเด้อต่อกันที่มาลัดยาเบอ่ามาลัดยาตุรกีเจอกับแทบซอนสปอร์ห้าครั้งล่าสุดแทบซอนสปอร์ชนะรวด มันก็บ่งบอกว่าเหนือกว่า มาลัดยาเป็นทีมที่ก็ไม่ได้แย่หรอกในบ้านนะครับ แต่วันนี้คือยังไงครับเนี่ย ลองปอปอเข้าใจได้ตามเหตุผล แทบซอนสปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ตั้งแต่เดือนมีนามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย นอกบ้านไม่ชนะเลยนะครับเสมอพลึบ กระชับมิตรโอเคนะครับ แล้วก็ อี ซี แอล ล่าสุดนะครับ เสมอโมไปกับ เป็นทีมที่นอกบ้านสถิติไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าการที่ต่อปอปอแสดงว่าต้องเป็นทีมที่เหนือกว่ามาลัดยาระดับหนึ่ง แล้วก็ head to head ที่เจอนี่ก็เหนือกว่าก็ไม่แปลกที่ต่อปอปอจริงๆมันเสมอยังได้เลยคู่นี้ คู่นี้ผมทายแท็บซอนสปอร์นะ ปอปอนั่นแหละนะครับ ยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วเนี่ย ใช่ว่าราคาเนี้ยดึงโดดแท็บซอนสปอร์กิริซันสปอร์เจอกับกาลาตาสลายนะครับ กิริซันเนี่ยมันเพิ่งมาเพิ่งมาลีกหนึ่งนะครับ ส่วนกาลาตาสลายเนี่ยเป็นทีมเก่งของลีกอยู่แล้วนะครับ นอกบ้านชนะพลึบ เจอกับทีมน้องใหม่เดี๋ยวผมเชื่อว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากนะ หนึ่งศูนย์ กับราคายิงหนึ่งได้ครึ่งกับลูกหนึ่งหรือ สองศูนย์ ผมว่าเป็นไปได้ คู่นี้กาลาตาสลายลุ้นเชียร์ได้ครับผมในมุมผม กิริซันนี่โอ้โหกระชับมิตรนี่สี่เกมแพ้สามอะง่ายๆเจอเฟนีบาเช่กดไป หนึ่งสามอะ เฟนีบาเช่ก็ไม่ได้ดีกว่ากาลาตาสลายเลยครับคู่นี้ผมว่า สองสามศูนย์ แล้วก็สุดท้ายครับคู่นี้ผมมั่นใจน้อยสุดในบรรดาสี่ทีมที่เลือกมานะ ซิริอุสเจอกับ เอ เค โซนานะครับโซนาเนี่ยเวลาเจอ เอช ทู เอส สถิติดูดีกว่า แล้วก็ทีมซิริอุสเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ในบ้าน ก็พอลุ้นเชียร์ได้บ้างเหมือนกัน แล้วก็ เอ เค โซนานะครับคือฟอร์มห้านัดที่ชนะสี่ผมว่า ด้วยฟอร์มช่วงหลังที่ดีมากๆเนี่ยผมว่าเชียร์ เอ เค โซนาดีกว่า แต่ว่าผมมั่นใจน้อยสุดนะ เอ เค โซนาครับผมจัดไป ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สนใจสนุกตื่นเต้นแอดไลน์ขวามือ แอท แปดแปดเก้า ไอ เอส นะครับก็ไปหมั่นกันเยอะๆมีเด็ดๆทีมไหนกันบ้างก็คอมเมนต์มานะติดต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติมแฟนเพจ ถามหาทีเด็ดตุงเดียวก็ดูในช่องใน playlist ทีเด็ดตุงเดียวนะครับก็ขอให้ท่านโชคดี บ๊ายบายครับผม